ชาวตำบลนาดมหมู่บ้านป่าเตยเหล่านางงามเรานะครับ วันนี้ดีใจไหมครับ ที่ลุงพลกับป้าแต๋นมาเยี่ยมนะครับ มาทำบุญด้วยนะครับ ถึงหมู่บ้านของเราเลยนะครับ ครับสำหรับตัวผมเองแล้วดีใจนะครับ ดีใจที่เห็นลุงพลกับป้าแต๋นนะครับมาร่วมทำบุญในงานครั้งนี้นะครับ
บรรยากาศ
ซึ่งไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะมาได้นะครับ
ทีมงานนะครับกินข้าวนะครับ
วันนี้ก็มาแล้วนะครับ ตัวเป็นๆจับต้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็
นี่กระดาษทิชชู่ป่ะ
พี่น้องนะครับทุกท่าน หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็จะเดินไปที่ ปรังที่งานนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็รออยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ให้ลุงพลป้าแต๋นกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยไปถ่ายรูปกันนะครับ
มีทิชชู่ไหมเนี่ย เอาให้เปลี่ยน ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวหาอยู่ ไม่เอาเยอะ
ครับทุกคนก็คงจะชื่นชอบนะครับแฟนคลับทางนั้นนะครับ
คึกคักมากครับวันนี้
ได้ข่าวว่าลุงพลป้าแต๋นจะมาเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ
นี่ครับบรรยากาศ
มารอรับนะครับ
กินข้าวนะครับกินข้าวกันเพิ่งมาถึง
ที่วัดเวฬุวันแห่งนี้นะครับ
ลุงก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับ